สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงบริษัท NCR ใช้ Cloudflare เพื่อยับยั้งการทุจริตการชำระเงิน ในโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว บริษัท NCR Corporation National Cash Register Corporation ซึ่งมีประวัติยาวนานกว่า 130 ปี ได้เผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยมีมาก่อน การป้องกันการทุจริตทางการเงิน และการโจมตีทางไซเบอร์ที่ซับซ้อน และรุนแรงขึ้นทุกวัน มันเป็นเรื่องราวการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่ NCR ต้องการพันธมิตรที่ทรงพลังในการช่วยเหลือและนั่นก็คือ Cloudflare จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ ในทุกๆวันระบบของ NCR ต้องรับมือกับธุรกรรมทางการเงินหลายล้านรายการจากทั่วโลก ตั้งแต่การซื้อขายสินค้าปลีก การชำระเงินในร้านอาหาร ไปจนถึงการบริการทางการเงินในธนาคาร ความปลอดภัยของข้อมูลและการทำธุรกรรมจึงเป็นสิ่งที่ NCR ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง แต่ในยุคที่แฮกเกอร์และโจรไซเบอร์ก้าวหน้ามากขึ้น การโจมตีทางไซเบอร์ก็กลายเป็นภัยคุกคามที่ NCR ไม่สามารถมองข้ามได้ การโจมตีที่ซ่อนเร้น เมื่อระบบของ NCR ถูกโจมตีโดย DDoS ขนาดใหญ่ มันเหมือนกับการถูกโจมตี โดยกองทัพศัตรูที่มองไม่เห็น ที่พยายามทำให้ระบบล่มด้วยการส่ง traffic จำนวนมหาศาล ทำให้เซิร์ฟเวอร์ไม่สามารถตอบสนองได้ NCR รู้ทันทีว่าพวกเขาต้องการเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันการโจมตีเช่นนี้ Cloudflare พันธมิตรผู้กล้าหาญ Cloudflare ก้าวเข้ามาเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังและเชี่ยวชาญ ด้วยโซลูชันที่ทันสมัยและครอบคลุม Cloudflare ไม่เพียงแต่ป้องกันการโจมตี แต่ยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบของ NCR ด้วยเทคโนโลยีหลายอย่างที่ถูกนำมาใช้ 1. Web Application Firewall WAF เหมือนกับโล่ป้องกันที่แข็งแกร่ง WAF ช่วยกรองและบล็อกการโจมตีผ่านช่องโหว่ในเว็บแอปพลิเคชัน ปกป้องระบบจาก SQL Injection และ Cross-Site Scripting 2. DDoS Protection เทคโนโลยีนี้เป็นเหมือนป้อมปราการที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ มันสามารถจัดการกับ traffic ที่มากเกินไปได้ในทันที ทำให้ระบบของ NCR ยังคงทำงานได้อย่างต่อเนื่อง 3. Rate Limiting เทคโนโลยีนี้ช่วยจำกัดจำนวนคำขอที่สามารถส่งมายังเซิร์ฟเวอร์ในช่วงเวลาที่กำหนดเพื่อป้องกันการโจมตีแบบ Brute Force ที่พยายามเข้าสู่ระบบโดยการลองรหัสผ่านหลายครั้ง 4. Bot Management Cloudflare สามารถตรวจสอบและจัดการบอทที่เป็นอันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถป้องกันการเข้าถึงที่ไม่พึงประสงค์ได้ การปฏิบัติการแห่งการป้องกัน ทีมงานของ NCR และ Cloudflare ร่วมมือกันในการตั้งค่าและกำหนดนโยบาย เพื่อป้องกันการโจมตีและการทุจริต พวกเขาได้ทำการทดสอบระบบอย่างเข้มงวด และปรับปรุงการตั้งค่าให้เข้ากับสถานการณ์จริงและการใช้งานของ NCR การรวมกันของเทคโนโลยีที่ทันสมัยและการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดทำให้ระบบของ NCR แข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เคย ผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมาย หลังจากการรวมเทคโนโลยีของ Cloudflare เข้ากับระบบของ NCR การโจมตีและการทุจริตลดลงอย่างมาก ระบบการชำระเงินของ NCR ทำงานได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยมากขึ้น ลูกค้าทั่วโลกได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ดีและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล ความสำเร็จที่สร้างแรงบันดาลใจ การร่วมมือระหว่าง NCR และ Cloudflare เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อปกป้องข้อมูล และการทำธุรกรรมทางการเงินจากการทุจริตด้วยความมั่นใจในเทคโนโลยี และการป้องกันที่เข้มแข็งอนาคตของ NCR จึงเต็มไปด้วยความมั่นคงและความไว้วางใจจากลูกค้าที่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ในโลกที่การโจมตีทางไซเบอร์เป็นเรื่องที่ไม่อาจมองข้ามได้ NCR และ Cloudflare ได้แสดงให้เห็นว่าด้วยความร่วมมือที่แข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เราสามารถปกป้องระบบการชำระเงินและข้อมูลสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างอนาคตที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน หากลูกค้าที่มีความสนใจ Cloudflare สามารถติดต่อได้ที่บริษัท SOFTDE'BUT จำกัด